ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภได้ฟังกันนะคะ คลิปนี้เนี่ยจะมีดาวขยับทั้งหมด สาม ดวงนะคะ ถ้าเกิดเจ้าตาอยากรู้กับดาวทุกดวงเนี่ย ให้ถอยหลังไปฟังเดือนมิถุนายกเว้นดาวศุกร์ดาวอังคารดาวอาทิตย์ เพราะว่ามันมีจังหวะของการขยับเลื่อนแล้วในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อย่างพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนตนุรักษ์เองนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนอริด้วย ซึ่งดาวย้ายเนี่ยอาจจะทำเครื่องหมายเป็นสีแดงนะ เจ้าตาเช็คดูแล้วจะทราบว่าดาวพระศุกร์เนี่ยขยับเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะปรากฏเป็นราชาโชค เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าด้วยตัวตนของชาวลัคนาราศีพฤษภในครั้งนี้นะคะ จะเกิดโชคลาภและความสำเร็จหรือการเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลานี้เกิดขึ้นแน่นอนว่าดาวของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็นทั้งดาวประจำตัว พระศุกร์จะเป็นดาวประจำตัวด้วย ส่วนพระอังคารเนี่ย เอ้ย พระศุกร์จะเป็นดาวประจำตัว ก็คือดาวตนุรักษ์คุณ ส่วนพระศุกร์อีกด้านหนึ่ง อีกเรือนหนึ่งก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนอริ ในกรณีของการเป็นดาวพระศุกร์อย่างเดียวไม่เกี่ยวกับตนุรักษ์ไม่เกี่ยวกับอริเลยเนี่ย ความหมายของการที่เข้าไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะเนี่ยจะส่งเสริมให้เจ้าตาในช่วงระยะเวลานี้สนใจใฝ่รู้มีความเขาเรียกว่ามีคุณธรรม ญาติพี่น้องในช่วงระยะเวลานี้เขาเรียกว่าพึ่งพาได้ เพราะสหัชชะเนี่ยเป็นสหายตุภาวะเป็นสภาวะที่มีญาติมิตรพี่น้องเข้ามาช่วยเหลือ และด้วยความเป็นราชาโชคต้องบอกว่าลัคนาราศีพฤษภได้ญาติได้มิตรได้เพื่อนฝูงได้พี่ชายน้องชายได้พี่สาวน้องสาวอะไรพวกนี้นะคะ เข้ามาช่วยเหลือแล้วศุกร์สามเนี่ยเจริญลักษณ์ยิ่งนะคะ ต้องเรียกว่าช่วงระยะเวลานี้ดาวสุภเคราะห์หรือดาวประจำตัวตัวเองเนี่ยจะส่งผลดลบันดาลให้เจ้าตามีความทรงจำดีมีความสามารถสูงกล้าได้กล้าเสียตัดสินใจฉลาดเฉียบแหลมมั่นคงตรงกับทิศทางที่ถูกต้องนะคะ ลักษณะของดาวพระศุกร์ที่ขับขยับเข้าสู่ภพเรือนที่สามเขาเรียกว่าเป็นปทุมเกณฑ์นะคะ ดังนั้นช่วงระยะเวลานี้ดาวใดๆก็ตามที่อยู่ในภพเรือนที่สามย่อมจะได้รับการสนับสนุนจากดาวพระศุกร์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธที่ก่อนหน้านี้เกิดขึ้น รวมถึงดาวพระอาทิตย์ที่จะขยับเข้ามาในวันที่ สิบหก กรกฎาคม เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าแม้ความเป็นอริของพระศุกร์เราก็จะไม่ได้อ่านว่าเป็นอริหรืออุปสรรคภัยร้ายอะไรต่างๆนานานะคะ เพราะว่าดาวพระศุกร์ เป็นประทุมเกณฑ์ เมื่อเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ อาริจะแปลว่าเจ้าตามีไหวพริบทันสมัยมันสมองที่ดีมีความพลิกแพลงในการแก้ปัญหาได้ แม้บางครั้งการแก้ปัญหานี้ยังสามารถที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยกลับมาเป็นมิตรเจ้าตา และเป็นช่วงระยะเวลาที่ทำงานร่วมกับพี่น้องหรือญาติสนิทในระยะเวลานี้ไม่เคยดีอย่างนี้มาก่อนเลย จังหวะนี้ต้องเรียกว่าดี เพราะว่าพี่น้องญาติมิตรเพื่อนฝูงนะคะ พี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวต่างประสบความสำเร็จแล้วมาชักชวนเจ้าตาให้ไปทำอะไรบางอย่าง เพราะมันเป็นลักษณะของการเป็นปทุมเกณฑ์ ต่อให้กู้หนี้ยืมสินหรืออะไรก็ตามอ่ะ เพื่อที่จะมาขยับเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจ ปรากฏว่าเจ้าชะตาได้เจ้าหนี้ดี คุยกันรู้เรื่องนะคะ เขาจะผ่อนผัน เขาจะลดดอกเบี้ย เขาจะอะไรอย่างเงี้ยให้ คือมักจะมีผลประโยชน์จากการกู้หนี้ยืมสิน หรือการคิดดอกเบี้ยหรืออะไรก็ตามอ่ะ เป็นลักษณะที่แบบ มันเหมือนทำให้เจ้าชะตาผ่อนคลายอ่ะ เจ้าชะตาบางคนในระยะเวลานี้อาริอ่ะ ดาว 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 เจ้าเรือนอริหรือพระศุกร์อยู่เหนือภพเรือนสหัชชะ ยังแปลว่าเป็นพวกทำงานบริการที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง สจ๊วตแอร์ แกร็บ ฟู้ดแพนด้า หรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ขอให้เป็นงานบริการที่จะต้องเดินทางไปด้วย หรือจะต้องใช้ไหวพริบในการเจรจาติดต่อ บอกเลยว่าออกแนวประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนคนมีศุกร์เป็นกาลีจรก็ลำบากนิดนึง เพราะศุกร์ตอนเนี้ยกำลังเข้าสู่ภพเรือนที่เป็นปทุมเกณฑ์น่าเสียดายนิดนึง แต่สิ่งที่อาจจะบอกเจ้าตาถ้าดาวพระศุกร์ของคุณส่งแสงแสดงทิศทางไม่ดีเนี่ย ด้านอริมันจะชัดเจน เพราะฉะนั้นมันมองเห็นได้ว่า ศัตรูของเจ้าตาไม่ใช่คนอื่น เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายที่อยู่ใกล้แนบชิดเรานี่เองนะคะ หรือไม่ช่วงระยะเวลานี้ถ้าศุกร์ไม่ดีนะ ศุกร์ไม่เด่นไปในทิศทางที่ดี จะเกิดการเจ็บป่วยระหว่างการเดินทาง เพราะว่าอริเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ ในลักษณะเป็นราชโชคกระทันหันในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยระหว่างการเดินทาง นะคะ คนที่มีอริเป็นปทุมเกณฑ์ทิศทางที่ดีก็จะเป็นหมอพยาบาลทนายความ ซึ่งระยะเวลานี้ต้องเรียกว่าดังโป้งดังเปรี้ยงดังปังดังมากนะคะ ทุกคนรู้จักทั่วบ้านทั่วเมืองรู้จักไปออกรายการโหนกระแสเงี้ย ทุกคนรู้จักคุณทนายทั้งหมดนะคะ อย่างทนายไพศาลอย่างเงี้ย ตอนแรกๆทุกคนก็จะรู้สึกว่าเป็นทนายนักเลงเป็นทนายแข็งกร้าวอะในจังหวะที่ศุกร์เป็นปทุมเกณฑ์ทุกคนจะเริ่มรู้สึกว่าอ้าวทนายไพศาลเขา เขาดูดีนะ เวลาเขาพูดจากการเจรจาการมีลอกล่อลูกชนเนี่ย คือเราจะดูว่าทนายคนไหนเนี่ย เป็นคนที่มีดาวสหัชชะเด่นเนี่ย คุณดูเถอะว่าวิธีการพูดหรือการเจรจาของเขามันมักจะทำให้อีกฝ่ายนึงผ่อนคลายจนกระทั่งแบบ เหมือนพูดว่าเนี่ยช่วยนะน้องอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย ปรากฏว่าไอ้น้องที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยสารภาพหมดเนี่ยเพราะว่าดาวสหัชชะในพื้นดวงเกิดเขาเด่น แต่ในส่วนของเจ้าตาเนี่ยสหัชชะ ในเรือนสหัชชะเนี่ยมีดาวอาริเด่นเป็นราชาโชคอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวมันก็ไป มันมาชั่วครั้งชั่วคราว พอพระศุกร์ขยับก็ไป แต่ของพวกทนายความอะไรเนี่ย ดาวเกี่ยวกับเรื่องของสหัชชะ ดาวเกี่ยวกับเรื่องของอริ ดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การพูดและการเจรจาเขาจะเด่นค่ะนะคะ ดาวพุธนั่นแหละเด่นถึงจะว่าความเก่งพูดจาพลิกแพลงเก่งนะคะ ทีนี้พอพระศุกร์เป็นราชาโชคแล้วอยู่ในเรือนสหัสชะพ่อแม่ญาติมิตรพี่น้องนะคะมาช่วยเหลือ หลังจากนั้นพระอังคารเสด็จเดินเร็วเข้าสู่ภพเรือนตนุรักษ์นะคะ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเป็นทั้งประและนิจอีกด้านหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นประแล้วราชาโชค ต้องบอกว่าเจ้าชะตานะคะ เวลาที่ดาวพระอังคารเข้าสู่ภพเรือนตนุรักษ์แล้วเป็นประก่อนแล้วจึงเป็นราชาโชค สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเจ้าชะตาจะเป็นบุคคลที่โอนอ่อนผ่อนตามคู่ครองคนรักนะคะ เป็นคนที่เหมือนเป็นประเภทที่อ่อนนอกและแข็งในก็ได้นะคะ ชีวิตเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น แต่ด้วยดาวพระอังคารเนี่ยในลักษณะอย่างเงี้ยก่อนแรกเนี่ยจะเป็นประก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจึงจะเป็นราชาโชค เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าดาวพระอังคารตำแหน่งเนี้ยก็เหมือนกับว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ร่ำรวยมาจากเรื่องของการต่อสู้อย่างทรหดอดทนอย่างเอาเป็นเอาตายอย่างจริงอย่างจังอย่างตั้งใจ แม้ในตอนแรกๆมันจะไม่ค่อยชนะ แต่สุดท้ายก็จะชนะ ให้เจ้าชะตาระวังตัว เพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศทับตน ระวังจะไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของช่วงระยะเวลานี้เรื่องของการคดโกงข่มขู่บูลลี่ ทำงานสกปรก ทำงานเบื้องลึกเบื้องหลัง อ่ะ ทำงานสกปรกยังตีแยกออกไปได้อีกว่าสภาวะสภาพแวดล้อมของโรงงานหรือของทิศทางที่เจ้าชะตาไปทำมันไม่สะอาด หรือไม่งั้นก็เป็นเรื่องของการทุจริตประพฤติไม่ชอบ ช่วงระยะเวลานี้งานแบบนี้เข้าเจ้าชะตานะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นการที่มีดาวพระอังคารเป็นประและนิจกุมลักษณ์เนี่ยต้องบอกว่ามีความรอบรู้เฉลียวฉลาด มีสติปัญญาที่คาดไม่ถึงลักษณะแบบนี้นะคะ มันหมายถึงมีเล่ห์เหลี่ยมมีชั้นเชิงด้วย และสามารถที่จะเอารัดเอาเปรียบคนอื่นก็ได้ หรือไม่ก็ได้ แต่การเอารัดเอาเปรียบการรู้มีลูกล่อลูกชน มีเล่ห์เหลี่ยมมีชั้นเชิง จะทำให้เจ้าชะตาเกิดความร่ำรวยก็ได้ เพราะมันเป็นวินาศทับตนนะคะ อยู่เบื้องลึก อยู่เบื้องหลัง เป็นขงเบ้ง นั่งบงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะของดาวพระอังคารเนี่ยคือจะต้องบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ย ลัคนาราศีพฤษภนะคะ มีดาวพระอังคารกุมลักษณ์เนี่ย ดูซิว่าเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนที่มีรอยบาดแผลตามร่างกายไหม เป็นแผลเป็นถูกน้ำร้อนลวกถูกไฟไหม้ไหม ถ้าใช่เนี่ยคุณก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีดาวพระอังคารกุมลักษณ์อยู่ในลัคนาและราศีพฤษภเลยนะ เพราะว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีพลังงานการเคลื่อนไหวที่เป็นไปด้วยความกระตือรือร้น บางครั้งมันขาดความระมัดระวังนะคะ ทำอะไรก็ตามอะ มักจะเป็นเรื่องของการเสี่ยง หรือบางทีเสี่ยงผ่านไปแล้ว เพิ่งมานึกได้ โอ๊ย นี่เสี่ยงนะ เหมือนแบบปีนขึ้นไปที่ชั้นนู้นชั้นนี้นะ เสี่ยงกับการล่วงแต่อยากปีนน่ะ แล้วเพิ่งมานึกได้ว่าโอ้ฉัน ฉัน ฉันอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็พลาดและพลัดตกลงไปนะคะ ร่างกายเลยมักสำหรับคนที่มีดาวพระอังคารกุมลักษณ์เนี่ย ร่างกายเลยมักจะมีบาดแผลหรือร่องรอยที่พลาดพลั้งเผลอจนเกิดได้รับอันตราย ดังนั้นดาวสามเนี่ยจึงเหมาะกับคนที่ทำงานในเครื่องแบบ คนที่ต้องต่อสู้ คนที่เป็นทหาร คนที่เป็นตำรวจ คนที่ไปเกี่ยวข้องกับอาวุธและของมีคมที่มันบาด ประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันเป็นประก่อนจะต้องอดทน ต้องต่อสู้ คุณเห็นตำรวจทหารไหมกว่าจะเรียนจบอะ ถ้าเกิดไปดูขั้นตอนเนี่ย โอ้โห ใครมีลูกนะไม่อยากส่งเลยนะคะ แต่พอตอนจบมาแล้วก็เป็นอีกแบบนึง คือมันเป็นประและราชาโชค ต้องสู้ไม่ถอย ต้องทะเยอทะยาน ต้องมุ่งไปข้างหน้า เป็นนักต่อสู้ทุกรูปแบบ เสร็จแล้วจึงจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ดาวพระอังคารในเรือนตนุลักษ์เนี่ยมันครอบคลุมไปกับเรื่องของคนที่ทำงานประเภททั้งหนัก อุตสาหกรรมที่หนัก หรือวิชาชีพที่หนักแบบเป็นศัลยแพทย์ แพทย์ผ่าตัดเป็นทันตแพทย์ นะคะ เป็นวิศวกรรม เป็นวิศวกร งานที่เกี่ยวกับเหล็กไฟอาวุธ เรื่องหนักๆทั้งหลาย การเกษตรได้ไหมได้ด้วย แต่ก็จะเป็นคนที่ทำการเกษตรที่มักจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเครื่องมือ เจ้าชะตาเป็นคนที่ชอบแข่งขัน ชอบที่จะเอาชนะ เป็นคือลักษณะของพลังของดาวพระอังคารเนี่ยเป็นประก่อน อาจจะเรียนด้วยความยากลำบาก แต่เรียนไปแล้วเป็นไงฮะ ประสบความสำเร็จเพราะคุณงามความดีที่แบบอยากจะเอาชนะ ทั้งตัวเองเอาชนะ การเอารัดเอาเปรียบของคนอื่น เพราะฉะนั้นจะต้องรอดพ้น คือมีวิธีคิดตั้งแต่เด็กนะคะ ถ้าระยะเวลานี้นะคะ ตอนนี้มีเสียงกรนเนี่ยจะเป็นเสียงกรนของหมาแอดนะคะ เพราะว่ามาโคราชเนี่ยเอามาด้วย เพราะฉะนั้นจะมานอนเฝ้าเวลาแม่ทำงานนะคะ ถ้าอยู่ ถ้าอยู่เลยเขาจะอยู่ชั้นล่าง แอดจะอยู่ชั้นบน ทีนี้นะคะ ช่วงระยะเวลาที่ดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนวินาศทับตัวเนี่ย มันจะมีเรื่องควรระวังอยู่นิดหนึ่ง ให้ระวังอุบัติเหตุนะคะ เพราะว่าความรุนแรงและอิทธิพลของดาวพระอังคารนั้นไม่ค่อยสามารถที่จะควบคุมได้นะคะ ดังนั้นเจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังให้มาก เพราะตอนนี้อังคารกลุ่ม และกลุ่มในลักษณะเป็นประก่อนและเป็นราชาโชคนะคะ เจ้าชะตาจึงต้องระวังมากและเข้าไปคู่กับดาวมฤตยู เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้สุดในช่วงระยะเวลานี้ คืออย่าประมาทแม้เสี้ยววินาทีเดียว นะคะ ต่อไปนะคะ ดาวพระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์ พอดาวพระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎเนี่ย ตำแหน่งคือเป็นมหาจักร พระอาทิตย์คือเจ้าเรือนพันธุของเจ้าชะตา ทิศทางของ ของดาวพระอาทิตย์เวลาที่เป็นพระอาทิตย์เฉยๆ ไม่เกี่ยวกับเรื่องใดๆเลย ก็ต้องบอกว่าในช่วงระยะเวลาเนี้ยเจ้าชะตา ในภพเนี้ยดาวต่างๆในภพเนี้ยจะถูกพระอาทิตย์ดึงขึ้น เพราะพระอาทิตย์เป็นมหาจักร ฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นนะคะ เพราะฉะนั้นจะดึงพระศุกร์ขึ้นเป็นคู่สมพลเจอกับดาวพุธขึ้นเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ ลักษณะของดาวพระอาทิตย์ ที่มีตำแหน่งเป็นมหาจักรเนี่ยนะคะ ถ้าปีนี้คุณมีพระอาทิตย์เป็นกาลีจรระยะเวลานี้ต้องบอกว่า คุณจะติดต่อหรือมี connection อะไรก็ตาม ถือว่าประสบความสำเร็จ ทั้งเรื่องของการติดต่อสื่อสารการประมูลงานหรือการศึกษาเล่าเรียนนะคะ ถ้าเป็นกาลีจรเนี่ยส่งผลดีให้นะคะ ในระยะเวลาที่ดาวที่เป็นกาลีจรนั้นเป็นมหาจักร ดังนั้นก็ต้องบอกว่าคนที่มีลักษณะแบบที่แอดพูดเนี่ยจะมียศถาตำแหน่งที่ขยับขึ้น กล้าคิดกล้าทำ และสร้างฐานฐานะของตัวเองจากฐานฐานะเดิมที่ไม่ค่อยดีมากนัก นะคะ การที่ดาวพระอาทิตย์นะคะ อยู่ในเรือนนี้แล้วมีตำแหน่งเป็นมหาจักรจึงส่งผลดีให้กับเจ้าชะตา ดาวพระอาทิตย์นะคะ สถิตอยู่ในภพเรือนที่สาม แล้วมีลักษณะของความเป็นมหาจักรแสดงว่าที่เก็บหอมรอมริบของเจ้าชะตามา มีโอกาสได้ออกรถยนต์นะคะ หรือมีโอกาสได้ดาวบ้านดาวที่อะไรเงี้ย เก็บเล็กผสมน้อย ภพเรือนที่สามเนี่ยจึงเป็นภพเรือนที่ เหมือนกับแอดบอกอะแหละ ว่าจะเกี่ยวกับเครื่องยนต์กลไกสภาพแวดล้อม แล้วก็เพื่อนฝูง แล้วก็เรื่องของการเดินทาง เรื่องของการเดินทาง เรื่องของการติดต่อสื่อสารก็มีทั้งรถและโทรศัพท์ ในช่วงระยะเวลานี้การเป็นปทุมเกณฑ์และมหาจักร อาจจะได้รถใหม่ อาจจะได้โทรศัพท์ใหม่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นะคะ ดาวพระอาทิตย์ในเรือนเนี้ย เขาก็จะมาเจอกับดาวทั้งดาวพุธนะคะ ทั้งดาวศุกร์ เวลาที่เจอกับดาวพุธเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของได้รับรางวัล ได้รับเกียรติยศที่แอดบอกแล้วว่าอาจจะได้โทรศัพท์ใหม่ รถราใหม่อะไรเงี้ยค่ะ มีได้รับรางวัลในเรื่องของผู้ใหญ่ให้ลาภ ได้ชัยชนะในเรื่องของการพูดและการเจรจา ถ้าเจ้าชะตาไปอบรมไปประชุมหรือเดินทางไปทำอะไรต่างๆ มีเจ้านายได้รับมอบหมายประสบความสำเร็จเต็มที่นะคะ อาทิตย์เนี่ย นอกจากจะจะถึงกับพุธแล้วอาทิตย์ยังไปเจอกับพระศุกร์ด้วย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าช่วงระยะเวลานี้ศุกร์คือเจ้าเรือนตนศุกร์คือเจ้าเรือนปุตตะ ลูกหลานบริวารนำโชคลาภมาให้นะคะ เพื่อนฝูงสังคมนำโชคลาภมาให้เข้าสังคมแล้วปรากฏว่ามักจะประสบความสำเร็จ จะไปพูดจะไปคุยจะไปเจรจาจะไปขอให้เขาลงทุนอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง เพราะว่าดาวเนี่ยมันมีดาวปทุมเกณฑ์เนี่ย อ่า ให้ความหมายอยู่นะคะ ทีนี้เรามาแยกตัวตนการเงินการงานความรักและสุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษภกันตัวตนก็ต้องบอกว่าระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตาเนี่ย จะมีดาว เขาเรียกว่าดาวพฤหัสบดีทับลัค นะคะ เพราะฉะนั้นตัวตนของเจ้าชะตาในช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของมรณะและราภะทับนะคะ เจ้าชะตาสังเกตดาว ถ้าเกิดดาวพฤหัสของคุณปีนี้ส่งผลดีนะ ช่วงระยะเวลานี้ได้โชคลาภความสำเร็จได้เพื่อนคอยช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการงาน เจ้าชะตาตกงานเพื่อนช่วยชี้แนะแนวทางเกี่ยวกับเรื่องของการงานให้ แต่ ถ้าปีนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าพฤหัสไม่ดี แต่คุณเทียบไม่ได้เพราะคุณไม่รู้ดาวพื้นดวงเกิด แอดก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นช่วงระยะเวลาของ เจ้าชะตา ที่มักจะไปเกี่ยวข้อง นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายหรือใช้ชีวิตเสี่ยง ใช้ชีวิตโลดโผน ใช้ชีวิตในแบบดื้อเลี้ยงยากยุ่งยาก หรือไม่ก็มีมรดกอะไรก็ตาม ตัดสินใจยาก และมักจะเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นการตายการเจ็บไข้ไม่ป่วย ได้ป่วยในระยะเวลานี้ในแบบฉุกเฉิน โดยแบบไม่รู้ตัวแล้วไม่ได้ตั้งตัวมาก่อน ดาวสามกับดาวศูนย์นะนะคะ แอดจะบอกเจ้าชะตาเลยว่าเมื่ออยู่ด้วยกันสิ่งที่ควรระวังในชีวิตของเจ้าชะตาก็คือเรื่องของ อุบัติเหตุนะคะ ดาวสามกับดาวศูนย์เนี่ย จะเป็นเรื่องอุบัติเหตุสุขภาพหรือมีเหตุเดือดร้อนเกี่ยวกับบริวาร ลูกเมีย สามีและบุตรอะไรอย่างเงี้ยกระทบใจอย่างแรง ดาวสามกับดาวศูนย์เนี่ยทับเรือนตน เจ้าชะตาต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุสุขภาพไม่ดีนะคะ เหน็ดเหนื่อยมีเรื่องกระทบใจเสียใจขั้นรุนแรง เจ้าชะตาเป็นคนฉลาดแต่เจ้าอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวยิ้มนะคะ ช่วงระยะเวลานี้มีความคิดแปลกๆนอกกรอบนอกสังคมนะคะ อาจจะเป็นเป็นนักวิทยาศาสตร์นักจิตวิทยาไอเดียดีแต่ว่าช่วงระยะเวลานี้ความมานะอดทนมันน้อย บางครั้งทำตัวสุดโต่งไม่สนใจใครเลยนะคะ ทีนี้ตัวตนเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ในเรื่องของการเงินและการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในเรื่องของการเงินนั้นต้องนับว่า เรื่องของการเดินทางแล้วประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพฤษภ รวมถึงเรื่องของการเจรจาการพูดคุยการจัดทำหนังสือการทำเอกสารการลงสัญญาในระยะเวลานี้ก็จะเกิดขึ้นในดวงชะตาด้วยเช่นกันเรียกว่ามีการเดินทางก้าวหน้าขึ้น ดาวพระพุธหรือว่าดาวเจ้าเรือนการเงิน ของเจ้าชะตาในระยะเวลานี้นะคะ กุมร่วมกับดาวพระศุกร์ นะ ก็แสดงว่าขยันขันแข็งในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ ใน ในช่วงระยะเวลานี้ส่วนในเรื่องการงานชาวลัคนาราศีพฤษภ ช่วงระยะเวลานี้สุภะเข้าไปอยู่ในภพเรือนกรรมะในลักษณะที่จะถอยหลังยาวๆไปจนถึงวันที่สามพฤศจิกายนอาจจะมีผู้ใหญ่มาทำให้การทำงานของเจ้าชะตานั้นล่าช้าลงไป นะคะ แต่ถามว่าเขาจะ ป่วนเจ้าชะตาได้ขนาดไหน ต่อให้มีการป่วนหรืออะไรต่างๆ เจ้าชะตาก็มักจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน เพราะว่าช่วงเนี้ยเรื่องของการงานของเจ้าชะตานั้นน่ะ มันจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องของความขยันขันแข็งนะคะ เพราะว่าดาวอังคารมันเข้า เรื่องของการแข่งขัน เรื่องของการได้พูดได้เจรจาด้วยเรื่องของการเสนอผลประโยชน์ผลงานอะไรของเจ้าชะตานะคะ แล้วต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนแล้วมักจะได้รับโชคลาภและความสำเร็จ เพราะว่าตอนเนี้ย ดาวศุภะเข้าไปอยู่ในภพเรือนการงานเห็นไหมคะ คือพระเสาร์ และมีลักษณะถอยหลังก็จริง แสดงว่าช่วงระยะเวลานี้อาจจะต้องย้อนทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานแล้วนำเสนอขึ้นไปใหม่ เกิดโชคลาภและความสำเร็จจึงมีดาวพระราหู อยู่ในเรือนนี้เห็นไหมคะ นี่ ซึ่งแน่นอนลาภและความสำเร็จไปตกอยู่ที่ตัวเอง ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่ามีแต่คนรักคนสนับสนุนคนเมตตา แต่มันอาจจะยากลำบากนิดนึง เพราะอะไร เพราะว่าดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยกำลังถอยหลังอยู่ แล้วเนี่ยมันเป็นประก่อนนะคะ ก็แน่นอนอ่ะ มันเป็นประก็เป็นวินาศ เป็นวินาศก่อนที่จะเกิดเรื่องของเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้น แล้วก็มีเรื่องของการงานที่มันถดถอยและมันถอยหลังอยู่ เจ้าตาต้องคิดต้องแก้ไขนะคะตัวเจ้าตาในระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่าพี่ชายน้องชายเพื่อนฝูงต่างๆล้วนสนับสนุนเพราะมันเป็นปฐมเกณฑ์มีคนรักมากขึ้นนะคะ ทีนี้จะต้องบอกว่าลดความอารมณ์ร้อนลดการแบบเสียดสีลดการทะเลาะต่อปากต่อคำกับคนอื่นๆในช่วงระยะเวลานี้ทำตัวให้สบายๆมากขึ้นเพราะว่ามีศุกร์เนี่ยเป็นปฐมเกณฑ์อยู่ในเรือนนี้แสดงว่าในทุกเรื่องของเจ้าตาแม้แต่ลูกน้องแม้แต่การแก้ปัญหาอุปสรรคแม้แต่อะไรเงี้ยขอให้เจ้าตาอารมณ์ดีไว้อะทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของหน้าที่การงานจะเกิดการขยับไปข้างหน้า อย่างไม่ต้องเป็นกังวลทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องงานนะพุ่งขึ้นสูงในขณะที่ดาวลาภะกุมลักษณ์อยู่เป็นทั้งปะราชาโชคช่วงแรกอาจจะมีเรื่องของการลงทุนที่จะต้องใช้เงินทองเข้าไปแต่ช่วงหลังมันหมายถึงว่าดาวลาภะเนี่ยสามารถประคับประคองเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของเจ้าตาให้เฟื่องฟูไปได้เพราะคู่นี้เป็นอะไรคะเป็นคู่สมพลนะคะอังคารเป็นเจ้าเรือนวินาศและเป็นเจ้าเรือนปัตตานีแสดงว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะคู่ครองคนรักกับเพื่อนรักนะอาจจะถูกกันแหละแต่จริงๆเขาสอนศีลไม่กินกันสมมุติเป็นคุณเป็นผู้หญิงเพื่อนรักคุณเป็นผู้ชายคู่ครองคุณรักจะพอใจไหมรักคุณสนิทกันเนี่ยนะคะแต่ก็ไม่ได้ออกหน้าออกตาอะไรเท่าไหร่นะนะคะอันนี้การเงินกับการกับความรักเพราะฉะนั้นต้องบอกว่ามันขยับไปด้วยกันเพียงแต่การงานอาจจะมีการรื้อฟื้นเรื่องเก่าหรือช่วงระยะเวลานี้การงานอาจจะเป็นเรื่องของการเหนื่อยเรื่องตรงของการต้องไปหาสปอนเซอร์หาคนอะไรเงี้ยซึ่งมันมันเหมือนกับว่ามันยากขึ้นในช่วงระยะเวลานี้แต่ทิศทางทางการเงินกับสวนกระแสนะดาวทางการเงินเนี่ยมันได้มาจาก connection ได้มาจากเรื่องของการเดินหน้าติดต่อเจรจาต่างๆเพราะฉะนั้นเจ้าตาก็เอาตรงเนี้ยไปส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะที่มีดาวเจ้าเรือนสุภะเดินถอยหลังอยู่คือมันอาจจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนการรับผิดชอบในหน่วยงานนั้นเปลี่ยนมือนะคะเหมือนกับคนเก่าก็เริ่มถอยๆออกไปแล้วคนใหม่จะเข้าก็มาจัดการเรื่องพวกนี้มันก็ลำบากยากเย็นหน่อยแต่ผลประโยชน์หรือผลลัพธ์เนี่ยก็ได้พอกับที่เดิมเพราะว่าพระราหูยังอยู่ที่เดิมนะคะทีนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะคะความรักความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พบคู่สำหรับคนโสดนะเพราะว่าพระศุกร์เนี่ยเป็นปทุมเกณฑ์อยู่ในเรือนอยู่ในเรือนสหัชชะก็ต้องบอกว่ามีโอกาสได้ได้คู่ครองนะคะแล้วเจ้าชะตาเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีเขาเรียกว่า จริงๆศุกร์ในเรือนที่สามในเรือนสหัสชะแอดมองว่าถ้าเป็นเรื่องความรักอะเหมือนกับคุณวางแผนไว้แล้ว นะคะ คุณต้องการ คุณแบบอยากได้คนนี้อะไรเงี้ย และบางทีถ้าเกิดว่าดาวราหูของคุณเนี่ยอยู่ในเรือนที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัว ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขาเรียกว่าไปแย่งเขามาก็ไม่กลัว และราหูก็อยู่ในเรือนอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าภพเรือนลาภะนี่เรียกว่าซ่อนชู้นะคะ แล้วมาอยู่ในลักษณะเป็นปลากก่อนแล้วถึงจะเป็นราชาโชค เพราะฉะนั้นเจ้าชะตา แอดจะบอกอย่างนี้ถ้าเกิดไปรักไปชอบใครอ่ะ แล้วคุณถามให้แน่ชัดแน่นอนอ่ะนะคะ ปรากฏว่าเขาแต่งงานมาแล้วเนี่ย คุณรอได้นะ รอก็คือการ การกลายเป็นปลากการอยู่เบื้องหลัง คือแต่อย่าไปอยู่เบื้องหลังแบบเป็นเมียน้อยเป็นชู้เป็นกิ๊กนะ มันจะไม่มีราชาโชคสำหรับคุณเลย มันจะเกิดปัญหาขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้แอดพอจะเข้าใจแหละ ดาวพระศุกร์เนี่ยสถิตอยู่ในภพเรือนสหัสชะเนี่ย เป็นมี เป็นผู้มีความรักและได้รับความรักอย่างเต็มที่เต็มกำลังอะนะคะ ดาวพระศุกร์ในเรือนนี้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ในส่วนของ ของดาวพระอังคารอะ หรือเจ้าเรือนวินาศอะ ก็ทับตนอยู่ ดังนั้น ในเรื่องของ ของ ความรักเนี่ย ใคร ใครไปใครมาใครมาหาก็ค่อนข้างรักเจ้าชะตา นะคะ เจ้าชะตาเป็นคนมีเสน่ห์ แล้วก็ไปคู่กับพระพุธเนี่ยมันมีโอกาสที่แบบว่า เฮ้ย อยู่ดีๆก็พลาดพลั้งกับเพื่อนตัวเอง ทั้งๆที่ตัวเองมีคู่อยู่แล้ว ลำบากอยู่เหมือนกัน ลำบากอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้อง ต้องดูแลตัวเองให้มาก แล้วอย่าปล่อยให้ตัวเองแบบกินเหล้าเมายา นึกอะไรไม่ออก ใครจะมาทำอะไรกับเราก็ได้ อ่ะ มีปัญหาแล้วนะคะ ถ้าอย่างเงี้ย ก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะโสดหรือไม่โสดเนี่ย ต้องบอกว่าดาวพระศุกร์เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของเสน่ห์ และพร้อมที่จะทุ่มเทกับอะไรที่หลงไหลในระยะเวลานี้แบบไปแย่งเข้ามาก็ได้ อยากได้ต้องได้อะไรแบบนี้นะคะ แต่แอดจะบอกว่าเมื่อถึงที่สุดแล้วเดี๋ยวจะเสียใจนะ ไปแย่งเข้ามาไปสร้างกรรมเวรอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะว่า ดาวพฤหัสที่กุมรักน่ะจริงๆจะต้องส่งผลดีให้กับเจ้าชะตานะ แต่มันก็ ด้วยความเป็น เป็นดาวพฤหัสกับดาวพระอังคารที่ตรงเนี้ย อังคารเป็นเจ้าเรือนวินาศอะ บางทีมันก็ พอไปกุมร่วมกัน ดาวราพะแปลว่าซ่อนชู้ใช่ไหม ราหูแปลว่าหลงไหลลุ่มหลง พระศุกร์เองเป็นเรื่องของปฐมเกณฑ์ อยากได้มันต้องได้ ความรักความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเจ้าชะตามีเรื่องของการยับยั้งชั่งใจจะไม่มีเรื่องของความผิดพลาดแล้วไม่ต้องมานั่งแก้ไขกันยาวในอนาคตข้างหน้า เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงอุปสรรคปัดเป่าทุกข์ร้อนและความเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นแก่เราในอนาคตเราจะไม่ไปทำอะไรอย่างเนี้ยให้เกิดปัญหาในชีวิตเราในภายภาคหน้า ไม่ว่าจะรู้สึกถูกยั่วถูกยวนถูกอะไรก็ตามนะคะ คือแอดจะบอกว่าระยะเวลานี้คุณเป็นคนมีเสน่ห์ มันไม่ใช่แค่คุณอยากได้เขาหรอก เขาก็อยากได้คุณ แล้วบางทีเขาก็ไม่มี เขาก็ไม่ใช่ว่าเป็นโสดไง คุณก็ไม่ใช่ว่าเป็นโสด คือแอดกำลังจะบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโสดหรือไม่โสดระยะเวลานี้เป็นคนที่ไปไหนใครก็รักพักที่ไหนคนก็ชม นะคะ เป็นประมาณเนี้ย ก็ต้อง ก็ต้องทำตามดาววินาศแหละนะคะ ดาววินาศทับตนน่ะ อยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆ แล้วพอเพียง อยู่กับบทบาทของตัวเองตั้งอกตั้งใจ และอย่าลืมว่าปัตตานีมันเป็นทั้งประและนิด มันพร้อมที่จะมีปัญหาก่อน ก่อนที่จะปรับความเข้าใจกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าให้ปัญหานะมันลุกลามจนกระทั่งปรับความเข้าใจกันไม่ได้ ไม่งั้นคุณไปไม่ถึงราชาโชคแน่ ในส่วนของคนที่มีคู่นะคะ ราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภเนี่ย ลักษณะของคนมีคู่ในระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่า ก็คู่ก็ตามใจอะนะคะ คู่ค่อนข้างตามใจ แล้วก็เอาใจเจ้าชะตาด้วยซ้ำ อยากได้อะไร อยากเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เขาค่อนข้างที่จะตามใจเจ้าชะตา ตัวเจ้าชะตาเนี่ย มันเหมือนกับว่าระยะเวลาเนี้ย คุณเองก็ รักและห่วงใยและดูแลคู่ครองคนรัก นะคะ ดาวพระศุกร์ของคุณเป็นราชาโชคเนี่ย ในขณะที่ ดาวประจำตัวของคู่ครองคนรักอยู่ในเรือนตน คือถ้าทุกอย่างมันราบรื่นเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ของการไปเที่ยวไปเดินทางไกล ไปไหนต่อไหนร่วมกัน คุณดูแลคนรักคนรักดูแลคุณ เอาจริงๆอ่ะ เขาค่อนข้างที่อยู่ติดคุณ นะคะ ติดคุณมาก จนคุณรู้สึกว่าไม่คุณก็เขาแหละ ใครก็ใครเป็นลูกใครอะ คือมันดูแลกันจริงๆอะนะคะ เป็นลักษณะแบบคนรักคู่ครองในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างที่จะ ติดเจ้าชะตา ไปไหนไปด้วย เดินทางไปด้วยอะไรก็ตามนะคะ ระยะเวลานี้คุณเองก็เหมือนกันนะ ในเรื่องของเรื่องที่ต้องระวัง เรื่องที่ต้องตั้งรับ จะเป็นเรื่องของสุขภาพวินาศทับตน อาจจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ในระยะเวลานี้กับสองจะเป็นเรื่องของอารมณ์ ขับขี่รถราอย่าประมาท อย่าไวนะ สามศูนย์ เป็นเกณฑ์ของอุบัติเหตุ หรือเป็นเกณฑ์ของเลือดตกยางออกนะคะ ในเรือนนี้ แต่ คือแอดจะทำนายว่าพระฤหัสคุ้มครองได้ ในตอนแรกเลยก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะได้ใจ แล้วก็ไม่สนใจในเรื่องของการขับขี่ ไม่สนใจในกฎจราจร เอาแต่ใจตัวเองเนี้ย ลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถึงแม้พระฤหัสจะคุ้มครองคุณก็ยังต้องดูแลนะคะ เป็นมากก็จะเป็นน้อย เป็นน้อยก็จะไม่มีเลยในเรื่องของอุบัติเหตุนะ ทีนี้ในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ จริงๆชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยต้องเรียกว่าระยะเวลานี้ถึกบึกบึนนะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลย ในลักษณะของสุขภาพนะคะ มีแค่ดาววินาศทับตัวก็คือเรื่องของความใจร้อน เรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการพูดจาผึงผัง ขึงขัง โผงผาง ประมาณอย่างนี้นะคะ ก็แอดมองอะการเงินก็เด่น โชคลาภก็ดี การงานมีหน่วงหน่วงอืดๆ ในลักษณะที่แบบหัวหน้างานหรือผู้ใหญ่ดึงชงอะ แต่ตัวเจ้าตาในเรื่องของการงานก็ยังคงรับโชคลาภและความสำเร็จของให้ตั้งอกตั้งใจในการทำต่อไป ทิศทางชีวิตแบบมันเข้มแข็งอะนะคะ ไม่ว่าพระศุกร์จะเป็นลักษณะของราชาโชค พระอาทิตย์จะเป็นมหาจักร พระพุธจะเป็นคู่มิตรเนี่ย โอ้โห รื่นไหลนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่คุณรู้ว่าคุณเฉียดกายเข้าไป แม้จะยังไม่ได้ทำ แล้วมันจะสร้างปัญหาให้อย่าไปทำ ในภายภาคหน้าชีวิตจะได้ไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหา รับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จก่อนที่ดาวจะย้ายออกได้เลยนะคะ ก็ขอบพระคุณสำหรับการฟังมาจนถึงนาทีนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการ support ช่องด้วยการสมัครสมาชิกช่องนะคะ และการส่ง Super Thanks ให้แอดมินขอบพระคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ